สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกยอดวิวที่ติดตามนะคะ Subscribe นะคะ ขอบพระคุณ ทุกช่องทางเลยเนาะที่ติดตามทุกยอดวิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์เนาะ TikTok ไอ จี นะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ ปาก็จะพยายาม ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องปาจะพยายามลงคลิปนะคะ วันละสองรอบเนาะ ความจริงอะอยากจะลงทุกวันนะ แต่ว่าบางทีคือติดภารกิจติดนู่นติดนี่ แล้วก็เออไม่ได้ลงนะคะ ก็วันธรรมดาเนี่ยยังไงเนี่ย ก็จะลงประมาณสองทุ่มเนาะ อาจจะมีอัพกว่า YouTube จะอัพลงให้ได้เนี่ย บางทีคลิปลากไปถึงสามทุ่มก็มี แต่ประมาณช่วงนี้ค่ะ สองทุ่ม สามทุ่มประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ปาก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้ทุกวันเนาะ ถ้าเกิดว่าวันไหนมีเวลาจริงๆเนี่ย น้องปาก็จะพยายามอัพให้ได้วันละสองคลิปอย่างต่ำนะ อ่า โอเคค่ะ แต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะพยายามอัพคลิปค่ะ อัพคลิป เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยทางร้านเนี่ยจะไม่ไม่ส่งของ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องปาจะอัพให้ได้วันละสองคลิปอย่างต่ำนะคะ สำหรับเสาร์อาทิตย์ก็คือรอบบ่ายสองแล้วก็รอบสองทุ่มเนาะ อืม โอเค สำหรับวันนี้ด้านหน้าค่ะ ช่วงนี้นะคะ อ่า ครูบาท่านเพิ่งออกจากถ้ำเนาะ ท่านไปปิดวาจาใช่ไหมคะ ที่ว่าสามปีสามเดือนสามวันนะคะ ก็ออกจากถ้ำแล้วก็โอ้โหพิธีงานใหญ่มากๆนะคะ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ พระครูบานะคะ ครูบาบุญชุ่มเนาะ ก็โอ้โห เยอะมากๆเลย น้องปาดูในข่าวคือเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เลื่อมใสและศรัทธานะคะ องค์ครูบาบุญชุ่มมากๆ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอท่านสักทีหนึ่งนะคะ ยังไม่มีบุญ <laughs> ไปยังไม่มีบุญนะคะ ที่จะได้เจอนะคะ ใกล้แล้วล่ะ คิดว่า คิดว่าน่าจะใกล้ละ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะไปกราบท่านนะคะ ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง อืม ก็อยากจะบอกว่าด้านหน้านี้คือเป็นรุ่นที่ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ก่อนที่ท่านจะเข้าถ้ำนะคะ ก็ตอนนี้กระแสแรงมากๆ จนน้องปา มีคนถามน้องปาเยอะมาก จนน้องปาต้องเอามาอัดคลิปเลยว่ามีเหลือไหม มีเหลือไหม น้องปาก็ไปหาที่สต็อก อ่า ยังมีอยู่จริงด้วย ก็ตามด้านหน้านี้เลยค่ะ ที่น้องปามีอยู่นะคะ เหลืออยู่มีรายการอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีเอ่อเป็นเหมือนพิมพ์เม็ดแตงเนาะ เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะคะ นี่คือพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เล็กค่ะ นี่เลย เป็นรุ่นนะคะ เมตตามหาลาภนะคะ หรือว่าเหรียญเมตตานะคะ เรียกสั้นๆเนาะ รุ่นเมตตามหาลาภนะคะ หรือว่าเหรียญเมตตา นี่เลย ก็ตามนี้เลยค่ะ พระครูบาบุญชุ่มนะคะ นี่เลยที่วัดพระธาตุดอยเวียงนะคะชัยมงคลที่พร้าวเชียงใหม่ นี่ เรื่องประวัตินะคะหรือว่าวัตถุมงคลนะคะความศักดิ์สิทธิ์นะคะหลายๆอย่างเนี่ยคือน้องปาคงไม่ต้องพูดแล้วเนาะเพราะว่าโอ้โห มีผู้เลื่อมใสมีประสบการณ์นะคะรักและศรัทธาท่านเยอะมากๆเพราะฉะนั้นคือคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากจนเกินไปนะคะก็เอาตามนี้เลยค่ะที่น้องปาเหลืออยู่นะคะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวน้องปาจะหยิบให้ดูเนาะแต่ว่าด้านหน้านี้นะคะคือรายการลุ้นเนื้อสำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะคะมีมีทั้งรายการแบบธรรมดาด้วยนะคะก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำ มีเนื้อเงินลงยาแดงลงยาเขียวเนื้อเงินลงยาน้ำเงินแล้วก็เนื้อเงินธรรมดาส่วนรายการลุ้นเนี่ยค่ะนี่เลยตามที่น้องปาแกะออกมา คือรายการที่เป็นเหมือนรายการเลยอะที่ไม่ใช่รายการลุ้นอะพิมพ์ใหญ่อะน้องปาไม่มีแล้วนะคะตอนนี้น้องปาเหลือแค่รายการลุ้นแล้วก็เหลือเพียงเท่านี้อืม เหลือแบบไม่แกะนะเพียงแค่สิบองค์นะคะส่วนของที่แกะแล้วเนี่ยเนี่ยน้องปาแกะแล้วก็ส่วนใหญ่แกะออกมาได้เนื้อที่เป็นเนื้อนี้ค่ะเหมือนเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะแกะออกมาได้เนื้อทองแดงรมดำนะคะอันนี้เป็นทองแดงโบราณ นี่ ก็ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคเนี่ยเขามีถึงสิบห้าเนื้อ นะคะมีสิบห้าเนื้อเลยกล่องก็ประมาณนี้ นี่ ส่วนรายการที่เป็นเม็ดแตงนะคะเขาจะเป็นเหมือนรายการเนื้อเนื้อไม่มีรายการลุ้นโชค อันนี้คือเม็ดแตง นะคะเดี๋ยวดูซิน้องปาดูหน่อยว่าข้อมูลมีเนื้ออะไรกันบ้างนะคะสำหรับ เหรียญเม็ดแตงนะคะเมตตามหาลาภเหรียญเม็ดแตงเนี่ยเขาจะมีเนื้อทองคำนะคะมีเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาน้ำเงินเนื้อเงินลงยาเขียวแล้วก็ทองแดงโบราณแล้วก็ทองเหลืองพาวรุ้งอืมนี่ องค์นี้เป็นทองเหลืองพาวรุ้งนะคะ นี่เป็นทองเหลืองพาวรุ้ง ด้านหน้านี้ นี่เป็นทองแดงโบราณนะคะเดี๋ยวจะหยิบให้ชมใกล้ๆเนาะก็สรุปก็คือนะคะถ้าเป็นรายการเหรียญเมตตานะคะเป็นเหรียญใหญ่เนี่ย ไปลุ้นกันเอานะคะหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะได้เนื้อนี้ทองแดงรมดำนะคะก็ โอเคแจ้งน้องปาได้เลยหรือว่าอยากจะได้ลุ้นแบบไม่แกะนะคะตอนนี้ราคา แรงมากๆเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วก็ กระแสแรงราคากำลังเล่นหากันเยอะมากๆเลยนะคะจนแบบอย่างที่บอกค่ะในกลุ่มในกลุ่มนะคะ แต่ละโซเชียลเนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะคือกระแสแรงมากๆจนมีพี่ๆหลายท่าน inbox เข้ามาสอบถามน้องปาอืม ส่วนรายการอย่างที่บอกค่ะ รายการที่เป็นเม็ดแตงนะคะ น้องปลาเหลือรายการที่หกนะคะ กับเหลือรายการที่เจ็ด มีเพียงเท่านี้นะคะ รายการที่หกของเหรียญเม็ดแตงคือเนื้อทองแดงโบราณค่ะ ส่วนรายการที่เจ็ดเนี่ยคือพาวรุ้ง อ่า เอาเอาเหรียญเม็ดแตงก่อน เหรียญเม็ดแตงนะคะ เป็นทองแดงโบราณ นี่ สวยมากๆ งานออกมาสวยมากๆค่ะ คือเหรียญสวยคม นี่นะคะ ด้านหลัง อ่ะ จะได้เห็นชัดๆ วัดพระธาตุดอยเรืองนะคะ เออ เออ วัดพระธาตุดอยเวียงค่ะ เอ๊ะ ดอยเรือง <laughs> น้องปานี่ไปมั่วหมดเหรอ อัด อัดคลิปตอนเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ วัดพระธาตุดอยเวียงค่ะ อัดคลิปตอนเช้าก็จะประมาณนี้ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมียาก่อนนอนที่น้องปาต้องกินเป็นเหมือนยากันกันชักอะค่ะ กันชักกันปลายประสาทอักเสบ แล้วยาแรงมากๆ คือหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยพอกินไปนะคะ แล้วก็พอเช้ามาเนี่ย หัวจะไม่โล่งอะมันจะแบบหัวเหมือนแบบเป็นคลื่นสั่นๆเลยนะ แล้วก็ยังจะเบลออยู่ค่ะ นู่นอะประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะ หลังจากตื่นนอนอะประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ประมาณนี้ ถึงจะดีขึ้น อืม น้องปาก็จะตื่นประมาณหกโมงกว่า เจ็ดโมงค่ะ กว่าเหมือนยา เหมือนยาจะหมดฤทธิ์ก็คือนู่นแหละ ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงอะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะ อาการที่แบบว่าจะเริ่มไม่งง ไม่เวียนหัว ไม่เบลอนะคะ อืม บางทีพูดไม่รู้เรื่องเลย ตอนเช้าๆเลยพยายามจะไม่อยากอัดคลิปหรือจะทำอะไร ตอบลูกคงลูกค้า กว่าจะตอบลูกค้าได้ก็คือปาจะเริ่มเข้ามาดูคือประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง เพราะว่าบางทีปาคิดเงินผิดยอดเงินผิด อืม ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยตามนี้นะคะ ด้านหลังของเหรียญเม็ดแตงนะคะ อืม นี่หน้าชัดๆ สวยมากๆ เป็นเหรียญเมตตามหาลาภนะคะ มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู อันนี้เป็นพราวรุ้งค่ะ ทองเหลืองพราวรุ้ง สวยเลยล่ะ อืม เอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีเลขมีโค้ด ส่วนเหรียญใหญ่ เหรียญเมตตาเหรียญใหญ่นะคะ เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชค นี่เลย น้องปลาลุ้นออกมานะคะ ก็ได้ทองแดงรมดำ แล้วก็ทองแดงโบราณเนาะ ชัดเจน นี่ ด้านหลังนะคะ นี่เลย ก็เป็นยัน วัดพระธาตุดอยเวียงนะคะ ดอนเวียงค่ะ อืม วัดพระธาตุดอนเวียงนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวย คือวัตถุมงคลของครูบาบุญชุ่มท่านทางร้านก็ยังมีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่น้องปาจะนำมาอัดคลิป ให้ชม มีเสมา มีเหรียญพรม มีเออหลายหลายรุ่นอยู่ค่ะ จากที่น้องปาเห็นเห็นนะ แต่ไม่ค่อยได้เอามาอัดคลิปใช่ไหมอืม นี่เหรียญเมตตานะคะ สวย ดูมีเสน่ห์เนาะ ทองแดงโบราณนะคะ นี่ สวยดี ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์เนาะ ไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์แรก จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ แรกนะคะของคลิป นี่ อ่ะ โอเค ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติดตามช่องไว้ด้วยนะ อย่าลืมแตะที่กระดิ่งด้วย แล้วก็อย่าลืมค่ะที่สำคัญกดติดตามแฟนเพจทั้งสองแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทให้ด้วยนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ มีแค่นี้นะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ กระแสแรงมากๆเลย